สวัสดีครับ และนี่คือ watchinwhat รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆ จากอนิเมะ เกม การ์ตูน หลากหลายแนว มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ครับ
ใกล้จะสิ้นปี 2022 และก้าวเข้าสู่ปี 2023 กันแล้ว ซึ่งก็เพิ่งจะผ่านวันคริสต์มาสมาไม่กี่วันนี้เอง พวกเรา watchinwhat ก็เลยขอ Happy New Year ล่วงหน้า แล้วก็ Merry Christmas ย้อนหลังด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบพบสุข สมดังใจหวังทุกประการทุจ้า และในคลิปนี้เราก็เลยมาจัดทำเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศวันคริสต์มาสซะหน่อย พอพูดถึงคริสต์มาสก็ต้องกินยาทำใจแล้วไปนอน เฮ้ยนั่นมันคิดมาก อันนี้คริสต์มาสก็ต้องนึกไปถึงซานตาคลอสสิครับ ซึ่งจากใน anime โปเกมอนก็มีตัวละครที่เป็นซานตาคลอสด้วยนะครับ และก็มีโปเกมอนที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลคริสต์มาสหลายตัวเลยด้วย พวกเราก็เลยจะพาทุกท่านไปดูกันว่าซานตาคลอสจากใน anime จะเป็นยังไง แล้วเขาจะมีโปเกมอนตัวไหนบ้าง ถ้าข้อมูลที่เรากำลังจะนำเสนอนี้ผิดพลาดหรือไม่ถูกใจ ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ ขอเชิญรับชมซานตาคลอสจากในโลก anime กันได้เลยครับซานตาคลอสชื่อญี่ปุ่นซานตาคลอสโปเกมอนคุณลุงชุดแดง เฮ้ยไม่ใช่นี่มันคน เขาเป็นตัวละครซานตาคลอสเป็นคุณลุงชุดแดงขอบขาว มีคิ้วดกและเครายาวสีขาว เขามีภารกิจเช่นเดียวกับซานตาคลอสตามตำนานในโลกความจริง นั่นก็คือการมอบของขวัญแก่เด็กๆทั่วโลก เขามีนิสัยร่าเริงใจกว้างและเชื่อมั่นในคริสต์มาส ต้องการให้ทุกคนมีความสุข และเขาจะซ่อมของเล่นที่พังให้เด็กๆอีกด้วย เขาอาศัยอยู่ที่นอร์ทโพลหรือเกาะซานต้า เป็นสถานที่ที่มีเฉพาะใน anime โดยอ้างอิงมาจากขั้วโลกเหนือ ตามตำนานที่เราเคยได้ยินกันมา ว่าเป็นที่อยู่อาศัยของซานตาคลอส ซึ่งเกาะจากใน anime โปเกมอนแห่งนี้มีโครงสร้างหลักเป็นน้ำแข็ง ส่วนบ้านของซานต้าถือว่าเป็นจุดเด่นของเกาะเลยครับ เพราะว่าดูจากภายนอกก็จะคล้ายกับต้นคริสต์มาสน้ำแข็งขนาดใหญ่ แต่ว่าภายในดูเหมือนโรงงานที่เต็มไปด้วยโปเกมอนกำลังทำของเล่นกันอยู่ นี่แหละครับ บ้านหรือเวิร์กช็อปของซานต้าที่เกาะแห่งนี้ โดยเขาจะปรากฏตัวครั้งแรกในตอน Holiday Hijinks เป็นตอนพิเศษของ anime ซีรีส์โปเกมอนภาคแรก อยู่ระหว่าง EP ที่ 38 และ 39 ซึ่งในตอนแรกทางผู้สร้างเขาก็ตั้งใจจะให้ตอนนี้เป็น EP ที่ 39 แหละครับ แต่ด้วยเหตุการณ์จาก EP ที่ 38 ตอนนี้จึงถูกเลื่อนออกไป และกลายมาเป็นตอนพิเศษแทน จากในตอนนี้เราก็จะได้เห็นซานต้าตัวเป็นๆเต็มๆตา พร้อมด้วยโปเกมอนของเขา ก็พูดถึงซานต้ากันมาตั้งเยอะแล้ว เราไปพูดถึงโปเกมอนของเขากันบ้างดีกว่าครับ เจ้าตัวแรกคือซิงเฮ้ยนั่นมันใช้ล้างจานนะเปล่า อันนี้จิงส์ชื่อญี่ปุ่นลูจูล่าโปเกมอนรูปร่างคล้ายมนุษย์ประเภทน้ำแข็งพลังจิต ลูจูล่ามีลักษณะคล้ายผู้หญิง โดยจะพบมันได้แค่เพศเมียเท่านั้น มันมีใบหน้าสีม่วงปากชมพูผมยาวบลอนด์และสวมเสื้อคลุมแดงยาวจนถึงพื้น มันมีภาษาที่ใช้ในการสื่อสารคล้ายๆกับมนุษย์ มันมีเสียงร้องหลายแบบ แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันถึงความหมายของเสียงร้องของเจ้าลูจูราส่วนมากแล้วมันจะสื่อสารโดยการใช้ท่วงท่าในการเต้นและการร่ายรำจนมีนักดนตรีบางคนแต่งเพลงให้ลูจูราร้องกันเลยทีเดียว ในภูมิภาคอโลล่ามันเป็นนักเต้นที่เก่งมาก มีท่วงท่าในการเต้นอันน่าอัศจรรย์ แต่ในภูมิภาคกาล่ามันเป็นที่น่าเกรงขามและเคารพบูชา จนมันถูกเรียกว่าราชินีแห่งน้ำแข็ง ส่วนต้นแบบของลูจูรามีเยอะมากครับ แต่เราจะขอบอกต้นแบบที่เด่นๆของมันนะครับ อย่างแรกก็คือกังกุโร่ เป็นเทรนด์แฟชั่นในหมู่หญิงสาวชาวญี่ปุ่นในช่วงกลางปี 1990 โดดเด่นด้วยผิวสีแทนเข้ม และการแต่งหน้าฉูดฉาดที่ตัดกันกับสีผม อย่างที่2สวาเตอร์ปิดตัวละครในนิทานพื้นบ้านหน้าดำผมหยิก มักจะสร้างความสนุกสนานแจกของขวัญและขนมให้กับเๆและต้นแบบอีกอย่างคือยูกิออนนะหรือสาวหิมะตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่นเป็นชื่อที่ใช้เรียกภูตหิมะที่มีรูปร่างเป็นหญิงสาวเป็นจิตวิญญาณแห่งฤดูหนาวสวมชุดกิโมโนสีขาวมักจะปรากฏตัวบนภูเขาหิมะและเราจะไม่เห็นเท้าก็เหมือนกับที่ลูจูล่ามีผ้าคลุมสีแดงคลุมยาวมาถึงพื้นนั่นแหละครับถ้าดูจากต้นแบบโดยรวมของลูจูล่าก็เหมาะสมกับซานตาคลอสอยู่นะครับไหนจะชุดที่มันใส่ก็ดูคล้ายซานตาคลอสสักขนาดนั้นถ้าพูดถึงคริสต์มาสหรือซานตาคลอสหน้าของเจ้าลูจูล่าก็จะลอยเข้ามาเป็นตัวแรกๆเลยแหละครับโปเกมอนของซานต้าตัวที่2ลาพลัสชื่อญี่ปุ่นลาพลัสโปเกมอนขนส่งประเภทน้ำน้ำแข็งลาพลัสมีผิวหนังสีน้ำเงินอ่อนหรือสีฟ้าผิวด้านล่างออกสีครีมและมีจุดสีน้ำเงินเข้มตามตัวมันมีเขาสั้นในกลางหน้าผากคอยาวหูม้วนมีสีครีบและมีกระดองสีเทาอมม่วงนิดๆที่กลางหลังมันเป็นโปเกมอนที่ใจดีอ่อนโยนชอบช่วยเหลือมันมักจะช่วยเหลือผู้คนที่ตกน้ำให้กลับขึ้นฝั่งและด้วยความที่มันเป็นโปเกมอนที่เชื่องมากในอดีตมันจึงถูกล่าจนใกล้จะสูญพันธุ์แต่ไม่ต้องตกใจไปครับเพราะว่าในปัจจุบันได้มีการคุ้มครองและขยายพันธุ์จนทำให้ลาพลัสมีมากเกินไปและส่งผลกระทบต่อจำนวนของโปเกมอนปลาในบางพื้นที่เลยด้วยมันเป็นโปเกมอนที่แสนรู้เข้าใจคำพูดของมนุษย์มันมักจะว่ายน้ำข้ามทะเลกันเป็นฝูงมันอาศัยอยู่ได้ทั้งในเขตร้อนและเขตหนาวซึ่งเจ้าลาพลัสมีต้นแบบมาจากเนสซีหรือสัตว์ประหลาดล็อกเนสเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับขนาดใหญ่ชนิดหนึ่งที่เชื่อกันว่ามันอาศัยอยู่ในทะเลสาบล็อกเนสในประเทศสกอตแลนด์พลีซิโอซอร์สัตว์เลื้อยคลานทางทะเลขนาดใหญ่ที่ได้สูญพันธุ์ไปแล้วคราโคดอนสัตว์เลื้อยคลานทางทะเลมีกระดองอยู่ในกลุ่มสายพันธุ์ของพลีซิโอซอร์นอกจากนี้ยังมีความคล้ายกับวาฬบางชนิดโดยเฉพาะวาฬสีน้ำเงินและวาฬหลังค่อมส่วนคอที่ยาวและลำตัวที่แข็งแรงของลาพลัสก็มาจากเสากระโดงและลำเรือของเรือไวกิ้งนั่นเองก็ถ้าดูจากรูปร่างและต้นแบบของมันไม่มีอะไรตรงไหนเลยที่พอจะให้ความรู้สึกเป็นคริสต์มาสแต่เนื่องด้วยมันเป็นโปเกมอนที่มีจิตใจดีชอบช่วยเหลือก็เหมาะสมกับซานต้าที่มีจิตใจดีอยู่นะครับและด้วยหมวดหมู่โปเกมอนขนส่งของเจ้าลาพลัสซานต้าก็จำเป็นต้องใช้เจ้าลาพลัสในการเดินทางข้ามทะเลจะให้ซานต้าว่ายน้ำเองก็คงจะไม่ได้แต่จะต้องแบกของที่จะเอาไปแจกอีกด้วยโปเกมอนตัวที่3สแตนเลอร์ชื่อญี่ปุ่นโอโดชิชิโปเกมอนเขาใหญ่ประเภทปกติมันมีลำตัวสีน้ำตาลหน้าท้องสีครีมหางใหญ่สั้นกลมจมูกใหญ่สีน้ำตาลและมีเขาสีครีมเหลืองหนึ่งคู่โดยจะมีลูกกลมๆสีดำอยู่ตรงกลางของเขาแต่ละข้างมันมีความสามารถในการบิดเบือนความจริงสร้างภาพลวงตาด้วยเขาของมันโดยการเปลี่ยนกระแสลมรอบๆและถ้าใครจ้องไปที่เขาของมันอาจจะทำให้ตาลายวิงเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลมจนไม่สามารถยืนได้ส่วนลูกกลมๆสีดำบนเขาของมันมีกลิ่นที่หอมมากทำให้ผู้ที่ได้กลิ่นเกิดอาการสับสนได้นอกจากนี้ลูกกลมสีดำของโอโดชิชิยังสามารถนำมาบดเป็นผงเพื่อช่วยในการนอนหลับได้อีกด้วยส่วนเขาที่ดูสวยงามแบบแปลกๆของมันมีมูลค่ามากในฐานะงานศิลปะจึงทำให้เจ้าโอโดชิชิถูกล่าจนเกือบจะสูญพันธุ์จะว่าไปแล้วก็คล้ายกับกวางในโลกความจริงอยู่เหมือนกันนะครับที่มักจะถูกล่าเพื่อสะสมเขาซึ่งต้นแบบของเจ้าโอโดชิชิเองก็มาจากกวางหลากหลายสายพันธุ์เช่นกวางซีก้ากวางเรนเดียร์กวางเอลค์หรือกวางมูสนอกจากสายพันธุ์ของกวางแล้วมันยังมีส่วนที่คล้ายกับเลียงผาญี่ปุ่นอีกด้วยถ้าอิงจากโลกความจริงหรือการ์ตูนอื่นๆโดยส่วนมากแล้วซานตาคลอสก็ต้องมีกวางเรนเดียร์ช่วยลากรถในการเดินทางแจกของขวัญในอนิเมะโปเกมอนก็เช่นกันครับซานต้าก็ใช้เจ้าโอโดชิชินี่แหละครับในการลากรถแต่มันไม่ได้เปิดตัวในตอนเดียวกับซานตาคลอสนะครับซึ่งในตอนแรกซานตาคลอสยังใช้โปเกมอนตัวอื่นลากรถอยู่เลยเขาเพิ่งจะเปลี่ยนมาใช้โอโดชิชิในภายหลังโดยโปเกมอนที่ซานต้าใช้ลากรถในตอนแรกก็คือโพนิต้าชื่อญี่ปุ่นโพนิต้าโปเกมอนม้าไฟประเภทไฟ มันมีลำตัวออกสีครีม มีตาสีน้ำตาล มีหูสามเหลี่ยมด้านในแดง มีเปลวไฟสีเหลืองส้มแดง ตามหัวหลังหางและขาทั้งสี่ซึ่งหลังจากที่มันฟักออกจากไข่ราวๆ1ชั่วโมง เปลวไฟเหล่านี้ก็จะลุกโชติช่วงขึ้นมาทันที ส่วนขายาวๆทั้งสี่ของมัน แต่ละข้างก็จะมีกีบสีเทา ว่ากันว่ากีบเหล่านี้แข็งกว่าเพชรถึง 10 เท่า และทำหน้าที่เป็นโช้คอัพที่ดี ในการทรงตัวให้กับโพนิต้า ซึ่งมันมีความสามารถในการกระโดดที่ไม่ธรรมดา มันสามารถกระโดดขึ้นตึกหรืออาคารสูงๆได้เลยทีเดียว แต่ถึงจะเห็นว่ามันกระโดดเก่งแบบนี้ เมื่อมันเกิดมาใหม่ๆ มันอ่อนแอซะจนแทบจะยืนไม่ได้เลยล่ะครับ มันจะค่อยๆมีกำลังขาที่แข็งแรงขึ้น และวิ่งได้รวดเร็วขึ้น จากการวิ่งไล่ตามพ่อแม่ของมันที่กระโดดข้ามหญ้าที่สูงชันในทุกๆวัน มันมักจะอาศัยอยู่ตามทุ่งหญ้าที่ราบหรือภูเขา หรือที่ไหนก็ตามที่มันสามารถวิ่งเล่นได้อย่างอิสระ แต่คงไม่ใช่สวนสาธารณะแถวบ้านเราหรอกครับ และเจ้าโพนิต้ามันสามารถควบคุมความร้อนของเปลวไฟจากลำตัวของมันได้อย่างอิสระอีกด้วย โดยมันจะทำให้ผู้ที่มันยอมรับให้ขี่บนหลังของมันไม่ถูกเผาไหม้ สามารถขี่บนหลังของมันทับเปลวไฟได้อย่างสบาย ส่วนต้นแบบของเจ้าโพนิต้าอ้างอิงมาจากม้าของเทพเจ้ากรีกฮีลิออส สกินฟาซี่ม้าที่มีแผงคออันส่องสว่างในตำนานนอส แอชวิน อดีตนักเตะอาร์เซนอล เฮ้ยนั่นมันอาชาวิน อันนี้แอชวิน เป็นม้าจากในตำนานของฮินดู ถึงแม้ว่าในโลกความจริงและการ์ตูนอื่นๆ ส่วนมากแล้วซานต้าก็จะใช้กวางเรนเดียร์ในการลากรถ แต่ในอนิเมะโปเกมอนเราก็จะได้เห็นซานต้าใช้เจ้าโพนิต้าในการลากรถเพื่อเดินทางแจกของขวัญ ถึงแม้ว่าในภายหลังซานต้าจะเปลี่ยนไปใช้โอโดชิชิแทนก็ตาม และโปเกมอนตัวที่ 5 ตัวสุดท้ายของซานต้าเดลิเบิร์ดชื่อญี่ปุ่นเดลิเบิร์ดโปเกมอนส่งของประเภทน้ำแข็งบิน ไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนกันไหม แต่สำหรับผมถ้าพูดถึงคริสต์มาสและซานต้านอกจากลูจูล่าแล้วก็ต้องนึกถึงหน้าเจ้านี่แหละครับ มันเป็นโปเกมอนนกสีแดง ใบหน้าช่วงคอและหน้าอกเป็นขนสีขาว มีงอนสามแฉกสองข้างเหนือตา จะงอยปากเหลืองเท้าเหลือง และมีแต้มสีดำล้อมรอบดวงตากลมโตของมัน ซึ่งหางของเจ้าเดลี่เบิร์ดเป็นสีขาวด้านในกลวงคล้ายถุงผ้า ก็ไอที่มันถืออยู่นั่นแหละครับคือหางของมันไม่ใช่ถุงผ้าแต่อย่างใด โดยเดลี่เบิร์ดตัวที่มีหางที่ใหญ่ที่สุดก็จะได้เป็นผู้นำฝูง มันอาศัยอยู่ตามภูเขาและทำรังอยู่บนหน้าผาสูงชัน มันมักจะเก็บรวบรวมอาหารไว้ที่หางของมัน โดยมันจะเก็บเอาไว้ไปให้ลูกๆของมัน หรือถ้าเจ้าเดลี่เบิร์ดเจอผู้คนที่กำลังเดือดร้อนหลงทางอยู่ท่ามกลางภูเขาหิมะ มันก็จะมอบอาหารที่หามาได้ให้คนคนนั้น หรือถ้าเป็นในเกม ถ้าไม่นับการส่งต่อท่าจากการฟักไข่และวิธีอื่นๆ เจ้าเดลี่เบิร์ดก็จะมีท่าเฉพาะตัวของมัน และร่างพาราด็อกซ์ของมันอย่างเจ้าเทสึโนะซึซึมิที่จะเรียนรู้ท่านี้ได้จากการเพิ่มเลเวล นั่นก็คือท่า Present เป็นการสุ่มให้ของขวัญอาจจะสร้างความเสียหายหรือไม่ก็เพิ่มเลือดให้อีกฝ่าย โดยต้นแบบของเจ้าเดลี่เบิร์ดมาจากเพนกวินล็อกฮอปเปอร์นกกระสาขาว หรือนกพัฟฟิน นกทะเลที่กินอาหารโดยการดำน้ำเป็นหลัก นอกจากนี้ด้วยลักษณะรูปร่างและสีตัวของเจ้าเดลี่เบิร์ดต้นแบบที่เด่นที่สุดของมันก็คือซานตาคลอสนี่แหละครับ เห็นไหมล่ะครับ ถ้าพูดถึงคริสต์มาสหรือซานตาคลอสยังไงก็ต้องนึกถึงหน้าเจ้านี่ก่อนเลยเป็นอันดับแรกๆ ทั้งต้นแบบก็มาจากซานตาคลอสรูปร่างหน้าตาก็ยังคล้ายซานตาคลอสอีกด้วย ก็สมแล้วที่มันเป็นโปเกมอนที่ซานต้าจากในอนิเมะเลือกใช้ แต่เราจะไม่ได้เห็นมันในตอนแรกที่ซานต้าปรากฏตัวออกมานะครับ ซึ่งโปเกมอนที่เราจะได้เห็นในตอนนั้นก็จะมีแค่ลูจูล่า ลาพลัส และโพนิต้าเท่านั้น ส่วนเจ้าโอโดชิชิจะพบได้ในตอนสั้นตอนพิเศษของ Pikachu's Winter Vacation ซึ่งจะอยู่ระหว่าง EP ที่ 126 และ 127 ส่วน Delibird ก็เช่นกันครับ จะพบได้ในตอนพิเศษของพิกาจูเหมือนกัน จะอยู่ระหว่าง EP ที่ 178 และ 1979 ก็ครบถ้วนกับโปเกมอนของซานต้าจากในอนิเมะทั้ง 5 ตัว แต่ถ้าจะจัดทีมให้ซานต้าก็น่าจะต้องมีให้ครบ 6 ตัว งั้นเราจะขอแถมตัวที่ทีมงานเราคิดว่าควรไปอยู่ในทีมของซานต้ามาให้ทุกท่านได้ลองช่วยกันเลือกดูนะครับว่าตัวไหนควรจะเป็นโปเกมอนตัวที่ 6 ของซานต้าตัวแรกก็ไม่ใช่ตัวไหนไกล เป็นตัวที่เราเพิ่งจะพูดถึงไปเมื่อตะกี้ นั่นก็คือร่างพาราด็อกซ์ของเจ้าเดลี่เบิร์ดอย่างเจ้าเทซึโนะซึซึมิถ้าเดลี่เบิร์ดเป็นโปเกมอนของซานต้าได้ เจ้าตัวนี้ก็ไม่ต่างกันครับ รูปร่างคล้ายเดิมเป๊ะ ต่างกันแค่นิดเดียวและประเภทก็จะเป็นน้ำแข็งน้ำ ตัวต่อไปโอโตชิโดริโปเกมอนทำของหล่นประเภทบินมืด ถึงมันจะมีสายตาที่ดูร้ายกาจไปสักหน่อย แต่มันก็มีผ้าที่ห้อยคอใช้ใส่ของได้ ก็อาจจะเอาไว้ใช้ใส่พวกของขวัญไปแจกเด็กๆก็ได้นะครับ ตัวที่ 3 อายาชิชิโปเกมอนเขาใหญ่ประเภทปกติพลังจิต ก็ถ้าซานต้ามีเจ้าโอโดชิชิแน่นอนว่าเจ้าตัวนี้ก็น่าจะขาดไม่ได้เลยเหมือนกัน เพราะมันเป็นร่างพัฒนาของเจ้าโอโดชิชิน่าจะต้องแข็งแกร่งและทรงพลังมากกว่า ก็น่าจะเอาไว้ใช้ลากรถได้ดีกว่าแหละครับ ตัวที่4บลิสซาพอสโปเกมอนม้าคะนองประเภทน้ำแข็ง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นโปเกมอนเทพรองใน gen ที่ 8 แต่ด้วยความเป็นม้าและยังมีประเภทน้ำแข็ง ก็ได้โพนิต้าลากรถได้ เจ้านี้ก็คู่ควรจะมาลากรถให้ซานต้าหรือให้ซานต้าใช้ขี่ในการเดินทางได้อยู่นะครับ ตัวที่ 5 ก็ได้พูดถึงโปเกมอนที่น่าจะใช้ลากรถหรือขึ้นขี่ได้ ก็น่าจะต้องพูดถึงเจ้าตัวนี้ด้วยแหละครับ มันก็คือแมมมูโปเกมอนงาคู่ประเภทน้ำแข็งดิน จากในเกม gen ที่ 6 แห่งภาค XY ก็จะมีช่วงที่เราได้ขี่เจ้าแมมมูฝ่าดงหิมะหนาที่ไม่สามารถเดินผ่านไปได้ ก็ถ้าซานต้าเจอดงหิมะหนาๆก็น่าจะต้องใช้เจ้าแมมมูเนี่ยแหละครับในการเดินทาง ตัวที่ 6 จิจิลอนโปเกมอนสงบสุขประเภทปกติมังกร ก็เนื่องจากลำตัวที่มีสีขาวคล้ายกับสีหนวดของซานต้าและมันก็เป็นโปเกมอนที่มีจิตใจดีและเชื่องมากแถมยังชอบเล่นกับเด็กๆอีกด้วย ก็น่าจะเหมาะสมที่จะเอามาเป็นผู้ช่วยซานต้าในการเดินทางไปแจกของขวัญให้กับเด็กๆอยู่นะครับ ก็จากทั้ง 6 ตัวที่ทีมงานเราคัดเลือกมา ทุกท่านคิดว่ามีตัวไหนที่เหมาะสมจะไปอยู่ในทีมของซานต้าหรือคิดว่าน่าจะมีตัวอื่นที่เหมาะสมมากกว่านี้ ก็ลองพิมพ์บอกกันได้นะครับ เพราะมันก็ยังมีตัวอื่นที่น่าสนใจ นอกเหนือจากตัวที่เรายกมาพูดอีกเยอะแยะมากมาย หรือถ้าลองจัดทีมใหม่ให้คุณลุงซานต้าแบบยกเซตทั้ง 6 ตัวควรจะมีตัวไหนบ้าง ที่น่าจะเอาไปงัดกับโปเกมอนของอาชีพอื่นๆได้ ก็ลองคิดเล่นๆกันดูครับ และถ้าชอบคลิปของเราก็ขอบคุณที่กดเข้ามาดูครับ หากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนพวกเรา watchinwhat ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตาม ไว้พบกันใหม่ปีหน้า สุขสันต์ปีใหม่กันทุกคนเด้อจ้า